โอเค สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ สวัสดี ก็ สองทุ่มครึ่งแล้วเนาะ สงกรานต์นะครับ ก็เทศกาลสงกรานต์ ติดภารกิจ เหมือนเดิมนะครับ ก็มีไปเที่ยวบ้างนะครับ แอบไปเที่ยว ก็ยังไม่ได้อัปเดตให้เนาะ รถติดมาก ติดนานมากนะครับ 1 ชั่วโมง เคลื่อนตัวได้ประมาณ 300 เมตร ประมาณนั้น นะครับ ประมาณ 300 เมตร เส้นถนน แถวๆนครราชสีมานะครับ ออกมา 24 ก็ติดหนักเลยนะครับ ก็ฟังธรรมะไปหลายบท กันเลยเนาะ แดดก็ร้อนนะครับ แต่ถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมาสงกรานต์ปีนี้เหมือนจะเงียบๆเนาะ เศรษฐกิจไม่ดีหรือเปล่านะครับ อาจจะมีส่วนเนาะ เหมือนจะเงียบๆไม่เปรี้ยงปร้างเหมือนปีที่ผ่านมานะครับ โอเคก็เข้าเรื่องต่อเนาะ แต่ร้อนมากปีนี้ร้อนนะครับ ร้อน บิตคอยน์นะครับ ยังเป็นมุมมองขาลงเนาะ แต่ว่าอาจจะต้องปรับเปลี่ยนการ label นะครับ เพราะว่าไม่ใช่ 1212 เพิ่งน่าจะเป็น wave 1ของ ขา C เนาะ ขา C ต้องลงเป็นเทรนด์นะครับ ตอนนี้ราคาปัจจุบัน ก็ 84,600 US ดอลลาร์นะครับ สำหรับ Bitcoin ยังไม่เท แต่คาดว่าอีกไม่นานนะครับ แท่งเขียว เดี๋ยวมาดูโครงสร้าง ได้เป็น1 of dia เนาะ diagonal นะครับ เวฟ1เคลื่อนที่รูปแบบ 3 คลื่น คลื่น อ๋อ หลุด trend line แล้วเนาะ ตรงนี้นะครับ เห็นไหม trend line ตรงนี้ก็ถูกทำลายเนาะ แต่ก็ยังขึ้นอยู่นะครับ trend line ถูกทำลาย แต่ว่า symbol ของทฤษฎี ดาวเนี่ยยังเป็นขาขึ้น เนี่ย อันนี้ ก็แสดงให้เห็นว่าเขาหลุด trend line เนี่ย ตรงนี้นะครับ ชุดนี้หลุดลงมาแล้ว ก็แสดงให้เห็นถึงการอ่อนแรงเนาะ แต่ก็ถ้าเป็นโครงสร้างนี้นะครับ ไม่ได้หมายความว่า จะขึ้นสุดแล้ว น่าจะเป็น เดี๋ยวกลับมา wave 1ก่อน 1อยู่ตรงนี้ นะครับ 1เคลื่อนที่3คลื่นเนาะตรงนี้เห็นไหม3คลื่น ชุดนี้ A B C A น่าจะเป็น A B แล้วก็ C แบบนี้ เราเป็น wave 1 1 off diagonal เพราะฉะนั้น A อยู่ตรงนี้ขา wave 2เนาะ A B แล้วก็1 2 3 4 5แบบนี้นะครับ ก็อาจจะมีขึ้นอีกเนาะ 87,000 เนาะ wave 2ประมาณนี้น่าจะสวิงนี้นะครับ1 2 3 4แล้วก็5ตรงนี้เป็น wave 2อาจจะมีทำ new high new high เหนือตรงนี้ นะครับ ยังไม่ได้ short เดี๋ยวจะเริ่ม เดี๋ยวจะหาจุดเข้าอยู่ยังไม่ได้เข้านะครับยังไม่ได้วางไม้ short 2จะยกขึ้นมาตรงนี้ <coughs> wave 2ก็น่า short อยู่นะถ้าเข้าได้ตรงที่ wave 2นะครับ เพราะว่า stop loss มันน้อย short เนาะ ขา short รอ short ที่ 87,000 ถึงไหม 87,000 นะครับโซนนั้น 86,800 ถึง 87,000 เนาะโซนทำการยิงหัวนะครับ short ไม่น่าเกลียด แล้วก็ stop ตรง 89,000 แล้วกันนะครับ stop 89,000 ถ้วนๆ มองลงเนาะมองลง น่าจะลง ก่อนถ้าเป็นโครงสร้างนี้มองลงครับ แต่ถ้าลงจริงเนี่ย ผมมองว่าดีนะดีมากเลยจะได้ซื้อเป็นแบบกิจจลักษณะนะครับ ถือยาว รอบนี้ถือยาวมาก รอซื้อโซน 56,000 เนี่ยแล้วก็ถือยาวขึ้นไปเลย 200,000 300,000 ไม่เหมือนรอบที่ไปจะมองที่จะเป็นขาขึ้นมันขึ้นได้โซน 120,000 140,000 แล้วก็จะตบแล้วก็ไม่รู้ว่าตบเท่าไหร่ แต่ทีนี้ถ้าเป็นแบบนี้ลงได้ถึงประมาณโซน 56,000 นะครับถ้าเป็นภาพนี้ แล้วก็ขึ้นยาวขึ้นยาวจริงๆยาวมาก ถ้ากราฟเป็นแบบนี้หรือว่าสงครามจะไม่มีจริง <laughs> เดี๋ยวจะรอ short 86,000 87,800 ไอ้ 86,800 ถึง 87,800 นะครับ ชุดแรกอาจจะลงไม่ถึง 56,000 เลยเนาะอาจจะลงมาโซนนี้ก่อนนะครับ หลุด low ก่อนแล้วจะมีเด้ง 74,500 เนี่ยก่อน ต้องมาทำ new low ตรงต่ำกว่าตรงนี้นะครับ แต่ลงจะเร็วอยู่นะ ลงชุดนี้จะเร็วจะลงเร็ว เพราะว่าลง wave 3นะครับ ลงแบบเร็วๆอ่ะ3คลื่นก็น่าจะเป็นไดเอ double diagonal น่าจะเป็นภาพนี้นะครับ ขึ้นก่อน น่าจะประมาณนี้นะ แต่ต้องลงครั้งแรกอะต้องต่ำต้องทำ new low เลยนะ ต้องต่ำกว่า 74,500 นะครับ แต่ rebound เสร็จก่อน รอ rebound เดี๋ยวค่อยมาตามกันต่อเนาะถ้าทำ new high เหนือ 88,700 ก็ค่อยมองเป็นการ wave 4ก็จะมาจบตรงนี้นะครับทำ wave 4แล้วก็ขึ้น wave 5ไป 140,000ใหม่อีกรอบหนึ่งเนาะถึงจะมองเป็น scene นั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้คือเขาพักตัวนานมาก พักตัวนานแล้วประเด็นคือมันไม่ขึ้นนะครับ ก็ต้องมองว่าจบขาขึ้นไปแล้วนะครับ ก็มอง 56,000ก็เก็บตังค์สาย spot ก็เก็บตังค์เลยทำงานตั้งใจทำงานเก็บเงินนะครับ รอซื้อพร้อมกัน ยาวๆ โอเค ไม่ใช่คำแนะนำทางการลงทุนนะครับ เป็นแค่guideline มุมมองการวิเคราะห์ของ @dream เนาะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมให้ดีสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ